สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี วันนี้นะครับช่างใหญ่นะครับพร้อมคณะจิตอาสาลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่นะ
ขาไปโดนอะไรมาลายทั้งขา
นะครับมาให้บริการนะครับตัดผมฟรีที่
น้ำเหลืองไม่ดี
วัดหนองใหญ่นะครับทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงเที่ยง โดยประมาณนะ ก็พี่น้องประชาชนนะครับที่ อยากจะตัดผมฟรีนะครับก็เชิญได้นะครับที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดวงศกรนะครับเขตสายไหมกทมห้องน้ำสะอาด ที่จอดรถสะดวกสบายได้เป็นร้อยคันเลยนะครับ ที่วัดหนองใหญ่ก็จะมีนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อสายลุงและ ริมน้ำนะครับสถานที่ปล่อยนกปล่อยปลานะครับสะเดาะเคราะห์ ทำบุญครับ ก่อนจะตัดผมก็ทำการฉีดแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อพ่น นะครับทุกทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ก็จะมีการใส่หน้ากากอนามัยนะครับป้องกันนะครับเชื้อโควิดนะ ครับฉีดพ่นนะครับอันนี้เป็นน้ำหอมครับหรือว่าเราจะ
สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
สเปรย์แอลกอฮอล์นะฉีดพ่นตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าช่างก็กลัวลูกค้าลูกค้าก็กลัวช่างนะ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากนะครับอาจารย์ลิต้าหนองคายนะ นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้พี่น้องประชาชนนะ ได้ความรู้นะครับเอาไปต่อยอดเลยตัดผมให้ลูกให้หลานนะ อยากจะเรียนตัดผมก็ ดูได้เลยนะครับอาจารย์ลิต้าก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์สอง
ใช้รองฟันเบอร์สองนะครับ ตวัดตวัดขึ้นไปเลยนะครับ รองทรงสูงนะครับ
ของทรงสูงทรงนักเรียน
อืมรองทรงสูง
ทรงนักเรียน
ผสมทรงนักเรียนใช่ไหมอาจารย์
เอ่อรองทรงสูงนักเรียน
รองทรงสูงนักเรียนนะ
ก็จะสูงนิดนึง
อืม
สูงกว่าปกติ
ก็ไถเหินเหินเชิดเชิดขึ้นไปนะครับ เชิดเชิดเชิดขึ้นไปเลย นะครับ ก็นะครับอาจารย์ลิต้าเขาจะเอาหวีกั้นตรงจุดบริเวณจุดเถิกนะแล้วก็จะไถเหินนะครับ แล้วก็เก็บหวีนะ ใช้หวีเก็บขอบเก็บเหลี่ยม ครับ ไถเหมือนจะเชิดตรงๆขึ้นไปนะครับ เพื่อจะสร้างฐานทรงผมก่อนฐานกรอบทรงนะ ฐานหรือว่าจุดที่จะตัดมันมีทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับมันจะเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนะครับจอนด้านขวานะจุดที่สองบนใบหู ขวาหลังใบหูขวาจุดที่สามจุดที่สี่ท้ายทอยนะครับจุดที่ห้า หลังใบหูนะครับจุดที่หก บนใบหูนะครับจุดที่เจ็ดก็คือจอนด้านซ้ายนะ นะครับมันสลับเรือนกันได้มันย้ายตำแหน่งกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่เจ็ดกับจุดที่หนึ่ง
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับไถ
ใส่มาเชื่อม
ใส่เชิดเชิดขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์สองใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ครับ ให้มันคอนเนคกัน มันเชื่อมกันแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้อากาศก็ครึมๆนะมันเหมือนเหมือนจะฝนจะตกหรือเปล่า มันไม่มีแดดออกมาเลยนะครับ ร้อนอบอ้าวด้วย
โอ้ยเหงื่อเข้าตาไปแล้ว
เหงื่อไหลเต็มตัวแล้ว
นั่งรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวเสร็จละ
ก็ตวัดตวัดตวัดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ถอดรองฟันเบอร์หนึ่งออกนะครับ เราจะเก็บขอบเก็บเหลี่ยมด้วยหวีนะ
ดูทางที่ดี ถึงตรงตรงแล้วมันก็ มีดิ
บริเวณกรอบทรงนะครับเบอร์สองกับ ด้านบนนะครับก็เราก็เก็บขอบเก็บเหลี่ยมด้วยหวีนะครับ เก็บให้มันเชื่อมกันให้มันคอนเนคกันนะครับ
ยาวนะแม่ ไม่สั้นไม่ยาว ยาวสั้นไม่ได้ สั้นกระดก สั้นกระดก สวย หล่อ สวยหล่อ ดีกว่าดีกว่าผมยาวสิ เอาไปมาก่อน เลือดรอผมอีกเนี่ย ตู้ตู้นู่นมาแล้วมาแล้ว มาทางหน้านี้ ตัดตัดคิวก็ตัดคิว แป๊บเดียว ผมก็ไม่รู้ใครคิวใคร ตัดตัดอย่างเดียว
นะครับ ค่อยๆเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรครับอาจารย์ลิต้า ใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการ
ใช้เบอร์หนึ่งเชื่อมเบอร์สองก่อน
ก็มีการพับหูนะครับไปข้างหน้านะแล้วก็ใช้ มุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้ายนะครับในการเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ เก็บตีนผมนะครับแล้วก็ตวัดตวัดขึ้นไปนะครับ ใช้หวีเก็บขอบแล้ว แล้วก็แอบดูว่าเอ๊ะมันสวยหรือยังวะมันได้หรือยังมันเนียนหรือยัง จะตักหวีแล้วก็บิดปลายหวีเล็กน้อยนะครับตักแล้วบิดปลายหวีเล็กน้อยเพื่อให้ขอบทรงมันต่อเนื่องกันนะไม่ให้มันเบี้ยว ไม่ให้มันบวมไม่ให้มันเฉไปเฉมานะ
ตรงนี้ตรงนี้
นะครับท้ายทอยก็จะใช้นะครับ การถอยผู้ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วตวัดขึ้น เพื่อจะให้ผมมันนวลนะ ไม่ให้มันขาวเกินไปนะครับ
เด็กสมัยนี้เขาก็ไม่ชอบขาวเกินไปเนาะ
อืมก็ชอบทันสมัยแล้ว
ทันสมัย
มุมมุมตรงกลางนะครับก็ให้ลูกค้าก้มหัวลงให้สุดนะ แล้วก็ใช้มุมประเด็นด้านซ้ายหรือขวาตวัดขึ้นนะครับด้วย ศูนย์จุดห้า นะ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะครับว่า จะตัดยังไงให้มันได้ให้มันเนียนด้วยแล้วก็ใช้ปลายหวีต่อขึ้นไปนะ โดยการปรับเป็นฟันศูนย์นะครับสไลด์หวีขึ้นไป ให้มันรับกันนะครับ นะ ใช้เนียนๆนะ ต้องใช้ผสมผสานนะระหว่างรองฟันนะครับกับบล็อกหรือหวีนะครับให้มันต่อเนื่องกันนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจนะครับมองแค่นี้ก็เขาก็รู้เรื่องแล้วครับ สำหรับนักเรียนใหม่ก็ให้ฝึกฝนนะพยายามฝึกฝนต่อไป อาจารย์ใหญ่นะอาจารย์ลิต้าอาจารย์วิราชเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ ในการตัดผมให้สวยๆเทคนิคก็บอกกันหมดเปลือกแล้วเนี่ย ไม่มีปิดบังซ่อนเร้นอำพรางอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูกันฟรีๆไปเลยนะครับ ดูฟรีๆไปเลยนะครับ ทุกคนมาก็ไม่มีใครจ้างมานะทุกคนก็มากัน ด้วยใจนะครับ เหมารถเหมาเรือนะครับเติมน้ำมันกันมาเองนะ รถเสียก็ซ่อมกันเองนะ
ถูกต้อง
นะครับลอตเตอรี่ก็หาเงินซื้อกันเองนะเสี่ยงดวงกันเอง ไม่มีใครจ้างพวกเรามานะเรามาทำบุญนะครับทำบุญเราทำบุญด้วยวิชาชีพนะ ทำบุญด้วยฝีมือนะครับของเราเองนะครับ นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับขยันหมั่นเพียรนะครับเรียนรู้อย่าหยุดนิ่งนะที่จะเรียนนะ เรียนรู้รู้ได้เฉพาะตนนะครับ มันเป็นอริยทรัพย์นะไม่สามารถที่จะมีคนอื่นมาขโมยเอา วิชาไปได้นะครับ เรียนแล้วก็ติดไม้ติดมือนะครับ ของเราเอง เอาไปทำมาอาชีพนะครับไปอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะครับเราไม่อดตายอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีวิชาชีพนะครับ ทุกคนมันต้องตัดผม ผมยาวแล้วตัดเองไม่ได้ด้วยต้องให้คนอื่นตัดต้องให้ร้านตัดผมตัดให้ช่างตัดผมตัดนะ เพราะฉะนั้นมันก็คืองานของเรานั่นเองนะครับ นะก็จะมองถอยหลังไปดูนะครับ ตัดไปถอยหลังไปดูนะครับตรงไหนไม่สวยก็จะแต่งของเขาไป ตรงนั้นตรงนี้ ตรงนั้นตรงนี้ไม่สวยเอ๊ะเราจะควรจะแต่งออก จะตัดตรงนั้นให้มันสั้นอีกนิดนึงไหมให้มันยาวไหม เราตัดทรงอะไรอยู่เราก็คิดไปนะครับ นะครับ เพราะว่าศีรษะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนก็หัวเบี้ยวหัวแบนผมฟู ผมอยากโศกกระเดิดหัวซั่วหมดเลย นะครับเราก็ตัดตามมาตรฐานของเราไปก่อนนะครับ ค่อยเรียนค่อยสไลด์หวี งานหวีมันจะสวยนะ มันจะสวยกว่ารองฟันนะครับ ค่อยสไลด์
ขอบคุณครับ วางไว้ก่อนครับผม
โอ้มี ชาวบ้านซื้อน้ำมาฝากให้อาจารย์ลิต้านะ
ข้าวเหนียว
ดูดซะหน่อยเย็นๆนะดูดซะหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
วางไว้ข้างบนลูก เออ ครับผม
นี่ก็เป็นน้ำใจนะครับจาก ชาวบ้านนะที่ซื้อ กาแฟน่าจะเป็น ชาเย็นนะครับมาให้อาจารย์ลิต้าเขาได้ดื่มนะ เพื่อคลายความร้อนนะครับเป็นการขอบคุณ ที่ตัดผมให้ลูกให้หลานเขาได้สวยๆนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคุณแม่เขาก็ ขับรถไปซื้อให้อาจารย์ลิต้านะเห็นไหม ก็ สับปลายปลายผมนะครับด้วย ด้วย กรรไกรฟันปลานะ นะครับมันไม่จำเป็นต้องสับบนหวีนะสับใต้หวีก็ได้นะครับ สับเราจะออกกี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ อยู่ที่ทรงนั้นๆนะ ให้มันพลิ้วนะครับ นะครับ ดูครับให้มันเหมาะสมอย่าไปสั้นเกินไปอย่าบางเกินไป เอาพอดีพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์นะครับของแต่ละท่านแล้วแหละนะครับว่า จะเอาให้สั้นอย่าบางอยู่ที่ทรงลูกค้าด้วย ถามไปตัดไปสับไปนะ ครับ ให้บางครับ ผมก็สั้นลงมาแล้วนะครับ เพื่อมันรับกับกรอบทรงนะ ตอนนี้ก็จะเอาปัตเตอร์เลียนกันขอบมากันขอบไปแล้วนะ อากาศก็มืดตื้อๆมาแล้ว ตัดตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับตรงไหนไม่สวย แต่งไปเรื่อยๆ
อืม โอเค
สวยแล้วนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ลิต้าหนองคายนะ แล้วก็น้องนายแบบนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube ก็ขอให้อาจารย์ลิต้านะครับตัดผมเก่งวันเก่งคืน เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ ครับไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆเงินทองไหลเข้ามาเทมาซื้อลอตเตอรี่วันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะได้มีเงินทุนไปเปิดร้านสวยๆนะครับไม่ต้องเช่าเขาเลย ซื้อเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ สามชั้นเลยนะครับข้างล่างตัดเป็น ก็ข้างล่างก็เป็นร้านเสริมสวยนะครับข้างบนก็พักอาศัยนะ ก็เดินขึ้นชั้นสองก็ได้ชั้นสามก็ให้คนอื่นเขาเช่า
ชั้นสามให้นกให้หนูอยู่ใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ น้องนักนายแบบก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นเจ้าคนนายคน รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน แล้วก็ลูกศิษย์ทั้งใหญ่ที่มาร่วมกันออกหน่วยวันนี้นะครับ ขอให้ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะมีอาจารย์วิราชปราจีนบุรีนะครับช่างชวีเจ้าของร้านแจ้งวัฒนะสิบสี่แล้วก็ช่างตุ้มเชียงใหม่นะนู่นไม่อยากออกสื่อนะ ไม่อยากออกสื่อครับ เขาก็จะตัดอยู่คนเดียว นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย